สนับสนุนโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คิดถึงสถิติและข้อมูลฟุตบอลลีกไทย คิดถึงเราโปรโซน แกรนด์สปอร์ต สนุกกับเกมอย่างมีสปิริต มีแกรนด์สปอร์ต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับ TPL Exclusive ครับรายการที่นำเอาประเด็นฟุตบอลไทยของเรามาพูดคุยกันทุกสัปดาห์นะครับเรื่องเด่นๆ ไม่พลาดจากรายการนี้นะครับทุกคืนวันพุธ 5 ทุ่มพบกันทาง True Sport 2 วันนี้ full team เหมือนเดิมนะครับน้องแนนณัฐรดากอสุวรรณแล้วก็ดรวิชิตแย้มบุญเรืองกูรูของเราครับประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกครับดรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องแม่
สวัสดีค่ะดรสวัสดีพี่โอ๊ตค่ะ
สวัสดีครับน้องแนนครับก็เป็นวันที่การมาทัวร์เมืองไทยของ 4 ทีมใหญ่จากยุโรปก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
อืม
ว่าทีมสุดท้ายก็คือบาร์เซโลนา
ครับ
นะครับก็หลายทีมก็ได้ส่งนักเตะไปมาร่วมด้วยทั้งตั้งแต่ทีม All Star จนถึงทีมชาตินะฮะดร
ครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องซึ่ง ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
อืม
ก็ถือว่าก็เป็นประสบการณ์ผมว่าก็เป็นประโยชน์นะ
กัน ครับ เอาละตอนนี้
ก็ดีแล้วไม่ค่อยมีใครเจ็บ
<laughs> ใช่
ถึงขั้นมากมายอะไร
นะ งั้นเดี๋ยวต้องจ่ายค่ารักษาให้หรือเปล่า
ซึ่งแสดงว่าหลังจากนี้เราก็จะกลับมาเตะไทยลีกกันเต็มรูปแบบ
โฟกัสกันเต็มที่แล้ว
ครับครับต้องเต็มที่แล้วตอนนี้ก็จะมี โตโยต้าลีกครับก็เหลือจับฉลากไปแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็เหลือไอ้
รอบรองชนะเลิศ
เอฟเอคัพ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นของเรานี่ก็จะต้อง เล่นทุกอาทิตย์แล้วก็มี midweek ด้วยเพราะว่าเวลาที่เหลือมันสั้นมาก
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่างวดเข้าไปทั้ง3รายการหลักของเรากันแล้วกันนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
แต่หลังจากบิ๊กแมตช์บาร์ซ่ากับทีมชาติไทยชุดซีเกมส์วันนี้สุดสัปดาห์นี้น้องแนนครับมีอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะเป็นคู่ของบุรีรัมย์เปิดบ้านรับการมาเยือนของ
ครับ
SCG เมืองทองยูไนเต็ด
ใช่ใช่
สำหรับเกมนี้ในมุมมองของดรมองว่าเป็นยังไงบ้างคะ
คือก็พูดกันนะว่าเป็นการตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์เอางี้ละกัน
ค่ะ
เหลือม้า2ตัวแล้วฮะตอนนี้
เหลือมาสองตัวตอนนี้คือถ้าใครคือถ้าเมืองทองชนะก็ไล่ทันใช่ไหมถ้าเมืองทองแพ้นี่ก็ห่างไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นหมัด
ครับ
ตัดสินนะก็โอเคก็มีอาจจะมีส่วนนะแต่ว่าอย่างว่านะหนทางข้างหลังนี่มันก็ยังยาวไกล
ก็
ค่ะ
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในฟุตบอลตอนนี้ด้วยยิ่ง
ใช่ครับ
เพราะว่าท่านอย่าลืมนะฝนตกทุกวัน
ครับ
ค่ะ
ฟุตบอลมันเล่นไม่ได้นะไอ้ฟอร์มเฟิร์มหายไปนะยกตัวอย่างเนี่ย
ค่ะ
ตำรวจชนะบางกอกกลาส 5-0 เนี่ยผมฟังดูแล้วผมไม่เชื่อ
5-0ใช่ไหม
แต่ปรากฏว่า
เซอร์ไพรส์แฟนบอลมากทีเดียว
ไปดูสนามใช่ไหม
สนามฝนตกทางนู้นเล่นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ก็อาจจะเป็นตัวแปรหนึ่ง
ตัวแปรต้อง
ซึ่งอาจจะส่งผลหมายถึงว่านัดต่อๆไปแต่เอาละเกมนี้ก็แน่นอนว่าเดิมพันแพงแน่นอน
ใช่
ค่ะ
นะครับ
<laughs> ก็ใครชนะก็มีโอกาสเป็นแชมป์
ใช่ครับ
อย่างที่บอก
ประสบการณ์ของดร.เท่าที่ผ่านมาเกมของ2ทีมใหญ่แบบนี้เล่นที่บ้านบุรีรัมย์เนี่ยเท่าที่ผ่านมาเคยมีปัญหาอะไรไหมครับในแง่ของ
ไม่มีนะบุรีรัมย์ต้องถือว่า
การเตรียมการต่างๆ
ค่อนข้างบริหารจัดการดีหมายว่า
ค่ะ
อืม
เรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็
ครับ
บริหารตรงนี้ได้ค่อนข้างดีมากเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่น่าจะมีอะไร
ค่ะ
และที่สำคัญ ต้องชมเหมือนกันว่าแฟนเมืองทองก็ไม่ใช่ จะละลานใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ต่างคนต่างอยู่
ครับ
ในโอวาทที่ดีอย่างคราวที่แล้วไปเล่นที่เมืองทองก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
ครับครับ
อืม
แม้กระทั่งก็มีหวุดหวิดจะมี มองดูไม่ค่อยดีแต่ว่าทุกคนเนี่ยผมว่าเป็นอะไรเขาเรียกบริหารมือเขาเรียกเชียร์มืออาชีพแล้ว
อืมอาจจะด้วย
ครับ
บริหารจัดการดีครับ
เพราะว่าประสบการณ์รวมถึงทาง TPL เองก็ออกกฎในส่วนหนึ่งที่ต้องให้สโมสรแต่ละ
ครับ
ครับ
สโมสรรับผิดชอบ
ครับอันนี้
แล้วแมตช์ใหญ่ๆขนาดนี้ต้องมีกำชับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีมาตรการอะไรแบบว่ามีการส่งข่าวอะไรไปบ้างไหมฮะ
คือ
ค่ะ
ที่สำคัญที่เราวางไว้เนี่ยนะหนึ่งเนี่ยการแบ่งแยก
อือฮึ
ทีมเยือนกับทีมเหย้าต้องโดยเด็ดขาดรวมทั้งนอกจากที่นั่งแล้วการจอดรถ
อืม
ค่ะ
อันที่สองเนี่ย เราก็บอกว่าตามปกติเนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่พันคนตอ
อือฮึ
อืม
น1 ต่อ 1,000อะไรเงี้ยแต่ว่าใน
ค่ะ
อืม
กรณีที่มันจำเป็นอาจจะต้องมากกว่าเพราะนั้น
มากกว่านั้นมากกว่านั้น
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นร้อยของ
ค่ะ
ครับ
บุรีรัมย์หรือว่าเมืองทองทุกคนทำได้ดี
อืม ครับ
แล้วก็สนาม
ก็
ใช้ได้มันก็มีรั้วมีอะไร
อืม
อืม
กั้นเพราะนั้นก็ ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่
อืมเมื่อกี้ดรพูดถึงที่จอดรถก็จริงๆเลยนะเพราะบางทีบางคนมองแค่ความปลอดภัยใน
ครับไม่ได้นะมันมอง
ภายในสนาม
สนามใช่
ไม่
เท่านั้น
ไหมน้องแนน
ได้
ค่ะ
ว่ามีการแบ่งแยกกองเชียร์กันไปที่
ข้างนอก ใช่
อย่างชัดเจน
เรียบร้อยแต่ว่าพอจบเกมอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ตีหลังเกมได้
ใช่เพราะนั้นเวลา
<laughs> มันต้องกันทางออกไปใช่ไหม
ต้องการทางออกทางนี้ออกไปทางนู้นเลยทีมเหย้าอยู่ตรงนี้ทีมเยือน
อืม
จัดให้โดยเฉพาะแล้วออกรีบการให้ออกไปซะมันก็จบ
หรือมันจะเป็นไปได้ไหมคะที่ให้ทีมเยือนออกให้จบก่อนคือเรียกว่าคันสุดท้ายของรถทีมเยือนออกไปก่อนแล้วถึงจะเป็นเจ้าบ้าน
เพราะ นั่นคือข้อแนะนำของเราอยู่แล้ว
ค่ะซึ่งถ้าทำได้ก็น่าจะดี
อืม
ใช่แล้วข้อแนะนำของเราแล้วให้เยือนเข้าไปซะก่อนแล้วเหย้าค่อยออกทีหลังเราก็ทำกันอยู่
ค่ะ
อืม เห็นได้ข่าว
แต่
ในเรื่องของอัฒจันทร์ใช่ไหมครับน้องแนนเห็นว่าจะมีการเสริม
ค่ะ การเสริมเพิ่ม
เพราะว่าคาดว่าจะมีแฟนบอลเยอะมากไอ้การต่อเติมต่างๆนี่จริงๆแล้วมันต้อง
โอ้เรื่องการต่อเติมนี่นะต้องแจ้งแล้วต้องมีเขาเรียกพิมพ์เขียวได้รับการรับรองจากทางด้านวิศวกรรมอะไร
แจ้ง ต้องแจ้งใช่ไหม อืม
ค่ะ
เงี้ยที่เกี่ยวข้อง เขาคำนึงมากถึงความปลอดภัยเพราะฉะนั้นตรง
อา
ครับ
นี้เนี่ยถ้าเผื่อไม่มีการรับรองเนี่ยมันทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
พังลงมาคุณลองนั่งคิดดูดิมันคนต้องเท่าไหร่
อืม
เคยมีมาแล้วใช่ไหม
ทับกันนะ มันเคยเกิดขึ้นแล้ว
อยู่ชั้นสองเคยมีมาแล้ว
ค่ะร่วงลงมาแล้วแต่ว่าถ้า
ใช่
ครับ
เกิดสมมติว่าในสนาม เรายังไม่รู้ว่าอันนั้นมีการขออนุญาตอย่างถูกต้องหรือเปล่าแต่นอกสนามสามารถที่จะเปิดจอเพิ่มเพื่อที่จะรองรับแฟนบอลที่เข้ามาเพิ่มเติมได้อยู่แล้ว
อ๋ออันนี้ได้อยู่แล้วอันนี้ได้อยู่แล้วควรจะทำอยู่แล้วไม่ควรให้พังไปเข้าไปข้างในนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเผื่อ
อืม
ค่ะ
ครับ
ต้องรู้จักใช้วิจารณญาณว่าจะทำอย่างไร
ครับงั้นต้องถามถึงการตลาดซะเลยเพราะว่าคนอยากดูเยอะขนาดนี้เป็นธรรมดาที่ราคาตั๋วอาจจะเพิ่มใช่ไหมน้องแนน
ค่ะ ใช่ ค่ะ คือมันสามารถเพิ่มได้โดยอัตโนมัติ
มันเป็น demand supply หรือเปล่า
เลยหรือเปล่าคะดร
มันเป็น demand supply หมายความว่ามันอยู่ที่บริหารจัดการของทีมเหย้าบางทีเนี่ยเขาเปิดขายตั๋วก่อน
เออ
ค่ะ
ไม่เกิน3ใบไม่เกิน 5ใบ
ครับ
ค่ะ
อืม
คือถ้าปล่อยให้ซื้อเยอะเนี่ยมีโอกาส
เป็นผลิตเป็น
ผลิต
ตั๋วผีทันที
คนอาจจะซื้อไป20ใบแล้วไปขายต่อ
ครับ
อืม
แต่ถ้าบังคับแค่3ใบ มันไม่มีแรงจูงใจที่จะไปแต่ก็อย่างว่านะท่านนะถ้าไปส่งคนเข้าไปยืนเยอะๆ
ครับ
และ3 3ส่งพรรคพวกเข้าไป20ก็เป็น60 ใบเหมือนกัน
ก็เป็นวิธีการจัดการของแต่ละครัวเรือน
เพราะฉะนั้นมันเป็นวิธีการของมนุษย์ที่ฉลาดในการนี้เราก็ลำบากนิดหนึ่งก็
ค่ะ
ครับ
เห็นใจ
แล้วถ้าเราจับได้มันจะมีมาตรการอะไรที่จะเป็นบทลงโทษไหมคะ
ไม่มีนะไอ้ตรงนี้มันไม่มี อะไรว่า มันเกี่ยวข้องกับผู้บริโภคขาย
การซื้อมาขายไปเนี่ยมัน
กำไรเกินควรหรือเปล่าก็ในเมื่อผู้บริโภคยอม
อืม ครับ
มันก็ลำบากไม่ค่อยจับกันไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ว่า
ครับ นั่นคือกรณีของการเอามาขายแพงกว่าราคาตั๋วใช่ไหมครับ
เข้าหาตั๋ว
ค่ะ
แต่การกำหนดราคาตั๋วจริงๆแล้วเนี่ยการจะเพิ่มราคาหรือลดเนี่ย
อ๋อไอ้นี่ ไม่ได้อันนี้
จะต้องเป็นไปตาม
ตามมารยาทแล้วต้องเป็นไปตามหน้าตั๋วที่ตกลงสมมติว่า100 บาท120
ค่ะ
ครับ
ส่วนมากซื้อไปแล้ว120ไปขายต่อ150อะไรเงี้ย
อืม
ไม่ใช่สนามทำสนามทำไม่ได้
แต่จริงๆสโมสรมีสิทธิ์เห็นว่าไอ้เกมนี้คนเยอะแน่เนี่ยขึ้นราคาเองเนี่ยอันนี้ไม่ต้องแจ้งใช่ไหมครับจริงๆแล้ว
ไม่ต้องแจ้งถือว่า
คือ
จะ
เป็น
ทำได้
ขึ้นจะลดจะฟรีเป็นเรื่องของสโมสร
เรื่องของการดูแลของสโมสรเองก็สโมสรอยากจะทำให้แฟนบอล เกิดความไม่พอใจเนี่ยก็ แต่ที่ผมตามมาไม่มีนะ
ค่ะ
ไม่มี ก็ราคานี้แหละ
ครับ ครับ
มาตรฐาน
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 เป็นอย่างไรตั้งแต่แรกก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไป
ก็เป็นตั้งแต่แรก
บุรีรัมย์มีแถมอะไรไหมฮะน้องแนน
แถม
<laughs> จะมีข้าวห่อ
ตอนนี้ไม่ต้องแถมแล้ว
อันนี้ถ้ามองตั้งแต่วันแรกที่บุรีรัมย์ทำขึ้นมาจนณวันนี้หลายคนเริ่มอินกับฟุตบอลอย่างจริงจังแล้วก็จริงจะเรียกว่าเข้าไปในสายเลือดมากกว่า
<laughs> ครับ อืม อืม
ทุกคน inner ค่อนข้างแรง
คืออยากเข้าไปดูจริงๆแหละ
ใช่อยากเข้าไปสัมผัสบรรยากาศของ
ใช่ใช่
อืม
เกมการแข่งขันฟุตบอลจริงๆ
ครับ
ถูกต้อง
พอพูดถึงเรื่องเกมการแข่งขันฟุตบอลค่ะ
แม่ต้อง
ประเด็นนี้เลยห้ามพลาดกรรมการผู้ตัดสินค่ะดร.
ใช่ครับ
ก็ เท่าที่คาดนะเพราะว่ายังไม่ได้รับรายงานเหมือนกันแต่คิดว่าคงจะต้องเป็นผู้ตัดสินต่างชาติ
ค่ะ
นี่ก็ใกล้แล้วนะ
ครับ
<laughs> ครับ
เขาจะ ทางสมาคมมักจะไม่ค่อยบอก
อืม
ต้องการเก็บไว้ให้มันนะฮะให้เป็นความลับมากที่สุดไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาว่าไปบอกคนนู้นไปมีคนไปวิ่งเต้นอะไรลม
แล้วเราจะต้องมีการเช็คประวัติของผู้ตัดสินต่างชาติที่จะต้องเข้ามา
เช็คสิครับเพราะว่าทาง
ทำงานหรือเปล่าคะ
AFC เขาเช็คอยู่แล้วว่า
ค่ะ
เกรดขนาดนี้มาทำหน้าที่ได้ต้องขึ้นทะเบียน
อืม ครับ ไม่ใช่สักแต่ว่าไม่ใช่คนไทยไม่ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ได้
<laughs> เพราะว่ามันเคยมี
ต้องถือว่าคืออย่างนี้เขาเรียกคนที่อยู่ในเกรด
ครับ
A
ค่ะ
แล้วว่างไม่ใช่ว่าจะไปเลือกได้บางคนก็อาจจะไม่ว่าง
ครับ
อือฮึ
อันนี้ต้องอยู่ในระดับฟีฟ่าไม่งั้นตัดสินไม่ได้
ครับ อืม
งั้นต้องขอย้อนรอยกลับไปหน่อย ผู้ตัดสินต่างชาติที่เคยมาแล้วมีปัญหาในบางเกมการแข่งขันแล้วถูกรื้อประวัติ ถึงขั้นเอาออกมาเผยแพร่นี่มันเป็นความผิดพลาดจากส่วนที่ส่งมาหรือเป็นความผิดพลาดจากการที่เราเลือกคณะกรรมการเหล่านี้ไป
อืม อืม
เราไม่ได้เลือกนะเขาส่ง
อือฮึ ค่ะ
ครับ
มาเราก็ดูแล้วแต่ส่วนมากเนี่ย เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เราต้องให้เกียรติทาง AFC เขามีคณะกรรมการส่งมาถ้าเรา
ครับ
reject มันยุ่งละไอ้นี่ไม่เอาไอ้นี่ไม่เอาแสดงไอ้มันก็ต้องเชื่อในนั่นในเกียรติซึ่งกันและกันแต่นี้พอได้มาแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
ทำหน้าที่ไปแล้ว เกิดคราวหน้าคราวหลังเราตอนนี้เราพูดได้
เราอาจจะพูดได้
อืม
เราพูดได้แล้วไอ้นี่เราไม่เอานะแ
ครับ
ค่ะ
ต่ตอนแรกเนี่ยถ้ายังไม่เคยเนี่ยเราก็ตามมารยาทแล้วเราไม่ค่อยปฏิเสธ
เพราะว่า ในโลกออนไลน์เคยมีใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
สโมสรไปดูหมดเลย
มันก็
ใช่แล้ว
<laughs> ตัดสินมาระดับไหนอะไร
ใช่เพราะ
เปรียบเทียบ
ครับ
นั้นตอนนี้เนี่ยทำอะไรเนี่ยนะข้อมูลข่าวสารมันทันโลกแล้วเนี่ยมันลำบากนะคงไม่มีใคร
ฝีมือกันเลยทีเดียว ค่ะ ค่ะ
จะเสี่ยงนะผมว่า มันขุดคุยเอาหมดแล้วไอ้นี่มาจากไหนจากไหน
ครับ
เรียกว่าทราบไปถึง
เอาเป็นว่า อืม
ตั้งแต่แรกเลย
ถึง บรรพเอาพูดง่ายๆถึงบรรพบุรุษเลยเงี้ยมันแต่นี่มัน
อ่า ฮะ
ซ่อนไม่ไหวแล้ว
อา
ก็เอาเป็นว่าเกมนี้เราเชื่อมั่นว่าคงจะเป็นผู้ตัดสินต่างชาติที่คงจะถูกเช็คเป็นอย่างดีแล้วกันแล้วกัน
คง ครับ ต้องดีผมเชื่อว่าต้องดีแล้วยิ่งเป็นทีมที่มันมีความหวังทั้งคู่เนี่ย
ครับ
ทุกคนจับตามอง
รวมไปถึงผู้ตัดสินที่4ด้วยใช่ไหมคะที่บางครั้งบางแมตช์อาจจะเป็นคนไทย
ไม่ผู้ตัดสินที่สี่ส่วนมากจะใช้คนไทยเพราะว่า เวลาเปลี่ยนตัวมีอะไรแต่อะไรมันพูดกันรู้ง่าย
มันสื่อสารง่ายกว่า
สื่อสารง่ายกว่าที่มาคือสาม
มันจะเป็นช่องทางทำให้แฟนบอลเกิดข้อสงสัยอีกไหมคะ
ไม่ผู้ตัดสินที่สี่เนี่ยบทบาทน้อย
ค่ะ
ถ้าไม่เจ็บจริงๆใช่ไหม
บทบาทน้อยมากไม่ได้ไป
<laughs> ก็อย่างมากก็ลงไปเป็นไลน์แมนเท่านั้นเองใช่ไหม
ถ้ามาพูดอะไรแม้เจ็บถ้าไปแทนแต่ว่าอยู่ข้างนอกเปลี่ยนตัวเนี่ยคุณจะไปทำอะไรไม่ได้หรอก
ครับ
ผู้ตัดสินที่สี่เป็นให้บริการมากกว่าแต่มันจะมีตรงที่ว่า
ค่ะ
สามารถเอาไปห้าม ไปเช็คอะไรเงี้ยโค้ชจะออกนอกเส้นแต่ไม่มีสิทธินะ
ครับ
ไม่มีสิทธิ์จะไปยุ่งไปไล่เขาออกมาได้ผู้ตัดสินคนเดียวเท่านั้นที่จะบอกว่านี่คุณเสียงดังมากแล้วนั่นคุณด่าผมผมให้ใบแดงออกไป
อืม
เพราะฉะนั้นผู้ตัดสินที่สี่ไม่น่าจะมีปัญหา
น่าจะเป็นคนไทยได้ในมุมของด็อกเตอร์นะ
นะ ถ้าคนไทยได้อยู่แล้วมันพูดกันง่าย
<laughs> ครับแล้วตัวด็อกเตอร์เองจะไปไหมฮะถ้าเกมขนาดนี้
ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะไปนะแต่ไปยากหน่อยนะเพราะบุรีรัมย์เขามีจำกัดในเรื่องของสายการเดินทาง
การเดินทาง
เราได้อย่างหนึ่งว่าท่านนายกสมาคมไม่ไป
ผม
ท่านอาจจะไม่ว่าง
ครับ ครับ ครับก็คงจะเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันในสุดสัปดาห์นี้ก็แล้วกันถือว่าเป็นคู่หยุดโลกและเป็น long weekend ซะด้วย
เป็นเราวิ่งเอง
ใช่ค่ะ
นะครับก็เชื่อว่าคงจะนะฮะต้องรอดูกันนะครับทาง True Vision ติดตามกันกันแล้วกันครับเอาละครับแต่ว่ายังมีประเด็น สำคัญโดยเฉพาะก่อนหน้าจะถึงเกม Big Match
ค่ะ
มีประเด็นที่ต้อง รอลุ้นกันอีกหนึ่งเรื่องด้วยนะครับเดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงที่2ของ TPL Exclusive ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เราไม่ได้เล่นเพียงเพื่อคำว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเท่านั้น เราเล่นเพื่อคำว่าตัวแทนสโมสรฟุตบอลอาชีพของประเทศไทย เราเล่นด้วยคำว่า ศรัทธา เล่นด้วยหัวใจ เราเล่นภายใต้ธงชาติไทย ไม่มีธงอะไรในไทยพรีเมียร์ลีกที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าธงชาติไทย
สนับสนุนโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คิดถึงสถิติและข้อมูลฟุตบอลลีกไทย คิดถึงเราโปรโซน แกรนด์สปอร์ต สนุกกับเกมอย่างมีสปิริต มีแกรนด์สปอร์ต
ครับกลับมาในช่วงที่ 2 ของ TPL Exclusive นะครับยังมีประเด็นสำคัญ โอ้โห ช่วงนี้การเมืองก็เข้มข้น ฟุตบอลก็เข้มข้นนะครับเพราะว่าก่อนจะถึงเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยพรุ่งนี้แล้วน้องแนนแล้วก็มะรืนเนี่ยซึ่งคงต้องจับตามองเรื่องของเกี่ยวข้องกับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรื่องของการเลือก
ค่ะ
อืม
ตั้งต่างๆ มันก็ต้องมาถามดรในแง่ที่ผลกระทบ
<coughs>
อือฮึ
แล้วกันว่า ถ้าผลมันออกไปได้ทั้งสองทาง
อืม
สมมุติว่าวันนี้ วันมะรืนนี้นะครับทางสมาคมสามารถผลักดันธรรมนูญใหม่ออกมาเลือกตั้งระบบใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีบางสโมสรที่คงจะต้องมีการไปฟ้องร้อง
อืมเป็นไปได้อืมเป็นไปได้
กับเป็นไปได้อันนี้เราคาดการณ์ไว้ก่อนสโมสรเหล่านั้นก็เล่นในไทยพรีเมียร์ลีกด้วย
<laughs> อืม
มันจะมีผลอะไรมาเกี่ยวข้องไหมจะยังจัดจนจบฤดูกาลไปได้ไหม
มันคงไม่มีผลกระทบถ้า
ครับ
ผู้ที่ถูกฟ้องคือสมาคมไม่ take action
อืม
อืม
เพราะว่า คือมันมีข้อตกลงกันอยู่แล้วว่า
ค่ะ
เวลาคุณมาแข่งกันเนี่ย
ครับ
อือฮึ
การฟ้องร้องเนี่ยเราห้ามไม่มีการฟ้องร้องซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ข้อพิพาทให้ใช้
อืม
อนุญาโตตุลาการก็คือสมาคมจะนั่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นจะใครสโมสรฟ้องสโมสร
ครับ
ใดสโมสรหนึ่งสโมสรฟ้องสมาคมเนี่ยถือว่า
อืม
ไม่อยู่ในเงื่อนไข
อืม
เพราะถ้ามีการฟ้องร้องตรงนี้สมาคมสามารถใช้มาตรการ
อือฮึ
อืม
เขาเรียก มาตรการ ทำให้เกิดความเสื่อมเสียหรือว่าอะไรชื่อเสียงอะไรเงี้ยก็สามารถจะไม่ให้เล่นได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้
อยู่ที่สมาคมจะใช้ดาบนั้นหรือเปล่า
อยู่ที่สมาคมจะทำ คราวนี้มันก็ต้องดูว่าการฟ้องร้องเนี่ยฟ้องในแง่ไหน
ฟ้องโดยใคร
ค่ะ
ฟ้องโดยใคร
อืม ครับ
ฟ้องในแง่ไหน
อืม
อืมนั่นก็ทางหนึ่งใช่ไหมครับ
นั่นก็ทางหนึ่ง
ค่ะ และอีกหนึ่งทาง
อีกทางหนึ่งถ้าหากว่าไม่เป็นไปอย่างที่ทางสมาคมอยากให้เกิด
อีกทางหนึ่งเนี่ยไม่เป็นไปอย่างที่สมาคมเสนอก็หมายความ
ฟีฟ่าจะแบนไม่ให้เตะบิ๊กแมตช์นี้หรือเปล่า
อันนี้ยังไม่ทันผมว่ายังคงไม่ทันหรอก
<laughs> คงยังไม่ทันนะ
ค่ะ
ไม่ทัน อันนี้ก็ต้องมานั่งดูว่า โอเคเลือกตั้งแบบเก่า
อืม
ก็เป็นไปได้ว่าทางนายกเก่าทางนายกใหม่จะได้ก็เป็นไม่ได้ทั้งสองทางแต่ว่าประเด็นที่เราสนใจก็คือว่าถ้าเป็นไปแบบนี้แล้วเนี่ยฟีฟ่าจะว่ายังไงใช่ไหมมันก็ต้องดูก็ต้อง
อือฮึ ค่ะ
คือจริงๆแล้วเมื่อฟีฟ่ามีการอาจจะสมมุตินะครับเรายกตัวอย่างว่าเป็นลีกไหนก็ตามหรือประเทศไหนสมาคมไหนมีการสั่งพักสั่งอะไรเนี่ยจริงๆเรื่องลีกในประเทศเขาก็ยังสามารถ
ค่ะ
ดำเนินกิจกรรม
ได้ครับ
ยังเล่นไปได้อยู่ใช่ไหมครับจริงๆแล้ว
ได้มันอยู่ได้เพียงแต่ว่าเขาห้ามไปยุ่งกับ
อ่า
ชาติสมาชิกข้างนอก
ค่ะ
อืม
เท่านั้นเอง
ครับ
ซึ่งก็ต้องรอดูว่าในวันพรุ่งนี้และวันมะรืนผลนั้นจะ
ครับ
จะเป็นยังไงครับ
ออกมาในลักษณะแบบไหน
ก็เรื่องของสมาคมเราพักไว้ก่อน
ก็รอให้มัน
<laughs> ครับเอาเป็นประเด็นอื่นๆบ้างกันแล้วกันนะครับจริงๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องหนึ่งที่ดูจะค่อนข้างหายไปในฤดูกาลนี้สำหรับฟุตบอลลีกอาชีพบ้านเราโดยเฉพาะในลีกไทยพรีเมียร์ลีกดิวิชั่น1แต่อาจจะไปยังเจอบ้างในดิวิชั่น 2ก็คือเรื่องปัญหาของแฟนบอลเมื่อ2
อือฮึ ค่ะ
อืม
สัปดาห์ก่อนเพิ่งมีใช่ไหมครับน้องแนน
ใช่แล้วค่ะที่สุโขทัย
ครับ
FC เจอกับพิษณุโลกก็มีปัญหากันในเรื่องของแฟนบอลต้องมาปะทะกันแล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์ข้อพิพาทกันเรียกว่าเยอะแยะมากมายในส่วนนี้ เราต้องมีหน้าที่ไปดูแล บ้างหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
คือ D2 เนี่ยนะ
ครับ
เป็นเรื่องของคณะ กรรมการอีกชุดหนึ่งที่ดูแลเพียงแต่ว่าเราคุยกันเนี่ยคือเราใช้ก
ค่ะ อือฮึ
ฎเกณฑ์อะไรคล้ายๆกัน
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ปัญหาของดิวิชั่น2เนี่ยมันมีข้อจำกัดเรื่อง สภาพของสนาม
อืม
อืม
หลายแห่งเนี่ยอย่างที่เราเคยพูดเมื่อกี้
ครับ
ค่ะ
สนามถ้ามันสมบูรณ์เนี่ยมันก็สามารถจะแบ่งแยกกองเชียร์ออกจากกันได้มีอะไร
ได้อย่างชัดเจน
อืม
กั้นเฮ้ยถ้าให้กองเชียร์ไปอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมัน เหมือนคนโทษนะทานเหล้าอยู่ในร้านเดียวกันบางทีโต๊ะเดียวกันมันยังคอมเมนต์กันได้
ค่ะ อา
ครับ
ได้ยินชักไม่พอใจไอ้นี่อย่างนี้เหมือนกันมันมีแซวกันไปแซวกันมาใครแพ้ใครชนะ
อ่า ส่งมีแซวอะไรประมาณนี้นะฮะ ครับ
แซวเรื่องกรรมการด่ากรรมการคนนี้เชียร์กรรมการมาเดี๋ยวมันก็ได้เรื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเราถึงบอกต้องแยก ทีมเยือนกับทีมเหย้าออกจากกันโดยเด็ดขาด
อือฮึ
ครับ
ต้องนั่งกันคนละฝั่งเลยแล้วว่านะมีอะไรกันถ้ามีความจำเป็นเนี่ยก็ต้องมีช่องว่าง
ค่ะ
แล้วก็มีรั้วกั้นไว้ขนาดมีรั้วมันจะกระโดดข้ามได้เลยคนเรา
ใช่
ต้องให้ทางทีมของคุณวิมลกาญจนะมาดูงานของไทยพรีเมียร์ลีกนะฮะเพราะว่า
ครับเขา อ๋ออันนี้
จะว่าไปแล้วของไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะดูลดลงไปอย่างเห็น
มีภาพที่ดีขึ้น
แทบจะ
มีนัยสำคัญเลยนะว่าแทบจะไม่มี
ไม่มีเพราะว่าเราใช้มาตรการค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ปราบแล้วก็ แนะนำจนกระทั่งโอ้พูดกันแล้วปากเปียกปากแฉะ
ครับ คือสโมสรก็ไม่อยากจะโดนลงโทษด้วย
ไม่โดนสโมสรก็แย่ที่สุดเพราะว่าไม่รู้จะไปหาที่ไหนเล่นนะถ้าโดนห้ามเล่นในสนามหญ้าของตัวเองอ่ะไม่ได้เปรียบเลย
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ เลยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับพอไม่ค่อยมีการปรับในเรื่องของแฟนบอลเลยไปปรับอย่างอื่นอย่างกรณีอย่างดรพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเรื่องเขตเทคนิคเนี่ย
ค่ะ ใช่
บางคนบอกว่าหยุมหยิมอย่างเลยเพราะว่าไปดูฟุตบอลต่างประเทศเนี่ย
น่าเขาก็ทำกันได้
เขาอาจจะเดินออกไปบ้างนิดหน่อย <laughs> ประมาณนั้น
เอาถ้าคุณดูนะ
ครับ
ในอังกฤษไม่มีออกเลยนะเขารู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้
ละฮะ เป๊ะ
เป๊ะเลยเขารู้ว่าเขาไม่รู้จะออกไปทำไมมันในเมื่อมันก็อยู่ได้ออกไปอีกคืบเดียว
อืม อาจจะลืมตัวไหม
ลืมตัวเขาก็ไปเตือนในอย่างเอายกตัวอย่างเนี่ย
อืม คือจริงๆต้องเตือนก่อน
คุณไปดูเลย ที่สงขลากับเมืองทองเล่นเนี่ย
ค่ะ
โค้ชเนี่ยออกนอกเขตนี่ ออกไปสักครึ่งก้าวเลย
อือฮึ
แต่ว่าผู้เสียเขาก็ไปเตือน
ค่ะ
แล้วเราก็ดูแล้วบอกแล้วจะไปปรับเขาทำไมนิดๆหน่อยๆอย่างที่ว่าแต่ว่ามันเป็น
อืม ครับ
วินัยของแต่ละคนมากกว่า
วินัยในการที่จะยืนอยู่ตรงนั้นคือรู้อยู่แล้วว่าตัวเองน่าจะทำอะไร
ใช่ รู้หน้าที่ของตัวเอง
อืม
ออกไปอีกหนูคิดดูดิออกเส้นอยู่เงี้ยมันก็เหมือนเส้นนอกกับเส้นในออกไปนิดนึงมันไม่ได้ทำให้เสียงดังขึ้นเลย
แต่อย่างที่พี่โอ๊ตบอกคือพอมาตรฐานของทีมในการที่จะ
อืม
ดูแลในเรื่องของแฟนบอลดีขึ้นไม่มีเรื่องของการปะทะกัน
อืม
TPL เหมือนจะไปปรับหรือว่าดูพุ่งประเด็นในส่วนอื่นๆอย่างบางสโมสรเนี่ยถือว่าค่อนข้างโดนค่อนข้างเยอะ
เป็นต้นว่า
<laughs> ในส่วนของโค้ช
เขา
ที่
อย่างนี้จะเป็นอย่างนี้อาจจะ
อืม
มาออกลีลา
เป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้คือเขามักจะใช้ข้ออ้างบอกว่าการตัดสินไม่ดี
ครับ
ค่ะ
อืม
ตัดสินผิด เป็นคุณคุณก็โมโห
อืม
ครับ
เราก็บอกใช่
อืม
ผมเห็นใจคุณ
ครับ
แต่คุณต้องเห็นใจผม
ค่ะ
เพราะผมมีหน้าที่ดูตรงนี้
อืม
ใช่ไหมแล้วทำไมไม่ไปแก้ละผมก็เลยเรียนด้วยความเคารพบอกว่า ผมพยายามจะเข้าใจทุกที
อืมอืม
ถ้ามันมีเหตุผลอันดีสมมตินะ
ค่ะ
เอายกตัวอย่างเนี่ยมี สมุทรสงครามเนี่ยก่อนเล่นเนี่ยเอาพลุยิงตูมมาเลย
ค่ะ
อืม
เขาวิ่งขึ้นไปเลยจ
อืม
อืม
ับคนได้ด้วย
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยมันมีเหตุผลควรที่จะลดหย่อนโทษให้เขาได้
อืม
เพราะเขาได้พยายามทำอย่างดีที่สุดแล้วแต่
อืม
ค่ะ
เขามีข้อบกพร่อง
ครับ
แล้วทำไมไม่ตรวจไอ้พวกนี้ตั้งแต่ตอนหน้า
เอาพลุเข้าไปได้ยังไงใช่ไหม
ใช
นี่ไหม่เพราะนั้นมันมีการคุยกันได้ลดหย่อนได้แสดงถึงเจตนารมณ์ว่า
อืม
นะ มันผมยกตัวอย่างเนี่ยคนหัวเราะกลิ้งเลย
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ผมบอกว่าขอโทษนะ
ค่ะ
สามีกลับมาบ้านเจอภรรยา มีอะไรกับชายคนอื่น
อืม
บรรลุโทสะยิงตายเนี่ยศาลยังฟังเลย
อืม
ค่ะ
ว่ามันใช่
มันมีเหตุผลใช่ไหม
มันมีเหตุผลไอ้นี่ก็เหมือนกันเราบอกเลยนะเรียนให้ทราบทั่วกันเลยว่าถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยมันมีความผิดพลาดของกรรมการเนี่ย
ครับ
แล้ว มันเกิดความเสียหายเขาโหเขาขว้างเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมยอ
อืม
มยกโทษให้ได้
มีสาเหตุ
มันมีเหตุอัน
อืม
มันชัดเจนแต่ถ้าเขาไม่ผิดนะ
อือฮึ
ครับ
แล้วมาตรฐานของมันอยู่ตรงไหนอะคะเพราะว่าบางทีจุดการเปลี่ยนอารมณ์ของแต่ละบุคคลมันไม่เท่ากัน
ไม่ได้ มาตรฐานมันก็อยู่ที่เราเราดูด้วยไม่ใช่ไม่ดู
ค่ะ อา
อืม
นะพอเขาขว้างเสร็จผมก็เอาเทปมาดู
อืม
เอา match commissioner มานั่งไหนดูเฮ้ยลูกนี้เป็นยังไง
ค่ะ
อืม
กรรมการตัดสินถูกไหม
อืม
แต่ถ้าเบื่อมันอยู่ก้ำกึ่งว่าเป็นเขาเรียกวิจารณญาณ50เป่าก็ได้ไม่เป่าก็ได้
อืม อืม
เสร็จ
อืม
อืม
แต่ถ้ามันค่อนข้างทุกคนบอกโอ้โหลูกนี้กรรมการไม่ทัน
ค่ะ
เราก็ต้องเห็นใจทางคนเสียหาย
อืม ครับ
อืม
เราก็ลดหย่อนให้เนี่ยอันนี้คือเรียนกันตรงๆไม่ใช่ว่ามีสองมาตรฐาน
ค่ะ อืม
แล้วการลงโทษมันครอบคลุมแค่ไหนฮะดรเพราะว่าโค้ชเนี่ยอาจจะในเกมก็แน่นอนละถ้าไปพูดจาอะไรไม่ดีคราวนี้อ้าวห้องแถลงข่าว Meet the Press หรือว่าอื่น
อืม ค่ะ
ห้องแถลงข่าวเนี่ย เราถือว่า
ๆลงโทษได้ไหมฮะ
ลงโทษได้
ลงโทษได้
การพูดจา
อืม
ดูหมิ่นสถาบัน
หมิ่นประมาท ค่ะ
อ่า
พูดจาทำให้คนอื่นเขาเสื่อมเสียเนี่ยดูถูกผู้ตัดสินเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่วิสัยโค้ชที่จะทำเ
ไม่ได้
อืม
พราะนั้นเราปรับได้
อืม
ถ้าเป็นเมืองนอกปรับไม่รู้กี่ แสนปอนด์นะ
Meet the Press นี่เชิญเข้ามานะ
มีแต่เพเชิญมาแต่ว่าคุณเชิญมาโดยหวังว่าคุณควรจะคุยกันอย่างเขาเรียกว่ามีศักดิ์ศรีของความเป็นผู้ใหญ่
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะคุณ
อืม
ระดับโค้ชระดับ A license อีกหน่อยจะเป็น professional license เนี่ย
ค่ะ
ครับ
คุณต้องรู้แล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ก็เรียกว่าค่อนข้างจะต้องระมัดระวัง
อืม
ถูก
ระมัดระวัง
เพราะว่า
ต้องต้อง
อยู่แล้ว
ด้วยฐานะ
บรรลุนิติภาวะอะไรวุฒิ
อืม
วุฒิภาวะ
ภาวะแล้ว
ในทุกๆที่กันแล้วกัน
ทุกที่
มีขั้นหลายคนนะคะดรเขามองและนับยอดด้วยค่ะว่าสโมสรนี้โดนปรับยอดเท่านี้
เยอะมากเลยนะ
ราคาเท่านี้แล้วเงินในส่วนตรงนี้
อยู่มันเช็คได้อยู่
มันไปไหนใช้ทำอะไรบ้าง
ก็ใช้เป็นค่าใช้จ่ายไปแล้วก็ให้รางวัลทีมดีทีมแล้วก็เป็นเรื่องปกติอ่ะ
อืม ครับ
อ๋อก็คือจะเอาเงินในส่วนนั้น
มันก็เราก็มาใช้ไปอยู่เหมือนกันน่ะถ้าเราไม่เอาเงินนี้มาใช้ในการกิจการเราก็ไปเอาเงินรายได้อื่นมาใช้สโมสรก็ได้น้อยลงอยู่ดีเพราะ
มาตอบแทนให้กับ อืม
อืม
ฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าเอาไปทำอย่างอื่นมันมีบัญชีชัดเจนนะ
ค่ะ
ครับ
บอกเขาได้เลย
สโมสรคงอยากจะเหมือนเป็นบริจาคนะเพื่อเอาไปลดภาษีได้
ก็ได้
แต่จริงๆอย่างมาตรการ ในกรณีล่าสุดที่แฟนบอลสมุทรสงครามค่ะยิงผู้อาจจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่แล้วไปโดนในส่วน
เริ่มพลุ
เกือบโดน
ของนักเตะสุพรรณบุรีโ
ใช่โดนนิดหนึ่ง
ใช่ใช่
ดนแต่ว่าไม่อยู่ในจุด
ครับ
ไม่เป็นไรก็รู้สึกเอามาขอโทษกันก็โอเคเอาไม่ว่ากัน
ที่อันตราย ค่ะ
อืม
ส่วนบุคคลแต่ว่า อย่างอื่นไม่ได้คุณปล่อยเขายิงมาแต่ว่ามันไม่รุนแรงเราเห็นใจเขา
อย่างนี้จะไป
ครับ
นิดหน่อย
กระตุ้นให้ TPL ต้องออกกฎอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่ต้องออกอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วเนี่ยครับคุณก็ตรวจที่ถูกมันยิงเกิดไปโดนเขาตายไปเนี่ยแล้วคุณ รับผิดชอบยังไงอ่ะ
แล้วเวลาที่เขาจุดพลุหลังเกมสิ้นสุดล่ะคะ
เราบอกว่า
ฉลองแชมป์ฉลองชัยชนะ
ฉลองเนี่ยเรายังหย่อนได้บ้างก็หมายความว่าคุณดูนะหลังเกมแล้วเนี่ยนะณเวลาหนึ่งก็โอเคเรายอม
อืม
ถือว่าโอเคนะนิดๆหน่อยๆแต่ถ้ามันเกิดอันตรายเราก็จะไม่ยอมต่อไป
อืมครับจริงก็มีประเด็นอื่นๆเยอะมากแต่ว่าถามทิ้งท้ายเพราะว่าไม่ได้ถามมาหลายสัปดาห์แล้วสุดท้ายแล้วศรีสะเกษ
ค่ะ
FC ตอนนี้ล่าสุด
ศรีสะเกษผมบอกได้เลยว่าอาการน่าเป็นห่วง
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
ผู้เล่นที่ขึ้นทะเบียนก็ไม่ถูกต้องเลยนะเพราะฉะนั้นคุณสมบัติต่างๆเนี่ย
ไม่พร้อม
มันไม่พร้อมหมดแล้ว
อืม
ก็น่าจะเป็นคำตอบโดยในอยู่แล้ว
โดนนายอยู่แล้วถึงให้เล่นก็เล่นถึงศาลสั่งให้เล่นก็เล่นไม่ได้
ฮะ นะ เป็นข่าวดีของทีมที่อาจจะกำลังหนีตกชั้นอาจจะเหลือ
เบาใจแต่ก็ยังต้องสู้กันต่อไปเพราะว่า
ฮะที่เหลืออีกสองทีม
ก็ยังไม่แน่
ถูกยึดพื้นที่ไปแล้วด้วย1 ทีมนะคะวันนี้ก็เรียกว่าทุกคำถามทุกข้อสงสัยก็เคลียร์กันเรียบร้อยต้องขอขอบคุณดร.วิชิต
ครับ อืม
แย้มบุญเรืองนะคะที่มาพูดคุย
ไม่มีปัญหาครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
กับเรา
ดรครับ
สวัสดี
ในรายการแล้วก็
ครับ
ครับสวัสดีคุณโอ๊ตคุณแนน
ขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยนะคะ
ครับผม
ที่ร่วมพูดคุยกันเรียกว่า full team เลยทีเดียวค่ะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะผู้สนับสนุนรายการนะคะขอบคุณแกรนด์สปอร์ตค่ะสนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมีแกรนด์สปอร์ตค่ะสโมสรอัสสัมชัญธนบุรีแล้วก็โปรโซนค่ะพบกับรายการ
ครับ
TPL Exclusive ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ